สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ อาจารย์สุนันทานะคะ วันนี้จะมาพูดถึง อาหารยามบ่ายหรือที่ชาวตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศอังกฤษนะคะ จะนิยมมากที่จะรับประทาน afternoon tea หรือ high tea นะคะ เรามาดูสิคะว่าสองอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ afternoon tea หรือ low tea นะคะจะแต่ไม่มีใครโดยส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้คำว่า low tea เราจะใช้คำว่า afternoon tea นะคะ ซึ่งจะเป็น มื้ออาหารที่เราจะรับประทานตอนช่วงบ่าย3โมงถึง5โมงนะคะ ท่านก็บอกว่ามันมีอะไรบ้างนะคะในชั้นอาหารนั้นนะคะ light sandwiches อันนี้หมายถึง แซนด์วิชที่จะ นำมาให้ทานนั้นจะไม่มีเนื้อสัตว์อยู่ข้างในนะคะ จะเป็นผักนะคะ แล้วก็ครีมเท่านั้นนะคะ และขนมปังจะต้องตัดกรอบนะคะ เพื่อทำให้ดูน่ารับประทานนะคะ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะเสิร์ฟ scone and cream นะคะ สกอนนี่ อร่อยมากนะคะ เขาบอกว่าถ้าท่านได้ลิ้มลองท่านจะต้องชอบมาก จะใส่แยมก่อนหรือจะใส่ครีมก่อนนั้นแล้วแต่ความชอบนะคะ พระราชินีอังกฤษใส่แยมก่อนแล้วค่อยใส่ครีมข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่ม afternoon tea นี้น่าจะเป็นของชาวอังกฤษ นะคะที่นิยมที่จะดื่มก่อนที่ เพราะว่าส่วนใหญ่จะทานอาหารค่อนข้างดึกนะคะ อาหารเย็นค่อนข้างดึก นะคะ อันต่อไปก็จะเป็น pastry pastry ในที่นี้ก็คือถ้าเป็นของเราก็เป็นพวก อะไรที่มีความหวานหน่อยๆนะคะ มีครีมนะคะ bake นะคะ ใส่ตัวเตาอบนะคะ น่ารับประทาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของหวานแทบทั้งนั้น เพราะจะดื่มกับน้ำชานะคะ หรือ petit four petit four นี่คือพวกขนมชิ้นเล็กๆ แบบเป็นคำนะคะ ซึ่ง มีสีสัน น่ารับประทานมากนะคะ หรือ dessert คนอังกฤษค่อนข้างมีเขาเรียกว่ามี sweet tooth นะคะ คือชอบอะไรที่หวานหวานนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อเราทานอะไรหวานหวานแล้ว โดยปกติทั่วไปแล้วจะไม่ใส่น้ำตาลในการดื่มชานะคะสำหรับ afternoon tea ท่านอาจจะทานชาเฉยๆ หรือชาใส่นมก็ได้ และ high tea ล่ะคืออะไรนะคะ high tea คือ Meat tea นะคะ ในที่นี้หมายเราจะรับประทาน high tea ตอน 5 โมงเย็นถึง 6 โมงนะคะ แล้วถ้าทาน high tea ถ้าบ้านไหนเสิร์ฟ high tea แล้วแปลว่าคืนนั้นท่านจะไม่มีอาหารเย็นนะคะ จะไม่มีดินเนอร์ให้ทานนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามเขาเชิญท่านไปกิน high tea แปลว่าเย็นนั้นไม่มีดินเนอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แซนด์วิชที่จะมีเนื้อสัตว์นะคะ เมื่อกี้ afternoon tea เราบอกแล้ว afternoon tea จะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แต่ถ้าเป็น high tea เมื่อไหร่ก็จะมี cold meat นะคะ จะมีพวก dry sausage ต่างๆ มีแฮมนะคะ ใส่เข้าไปนะคะในตัวแซนด์วิช นอกจากนั้นแล้วจะมีอะไรคะ meat pie นะคะ พายที่มีไส้เป็นเนื้อนะคะ หรือเป็นไก่นะคะ หรือเป็น เนื้อแกะก็แล้วแต่ว่า เขาจะทำพายประเภทไหนขึ้นมาเสิร์ฟในวันนั้นนะคะ อาจจะเสิร์ฟ cold meat นะคะ cold meat ก็คือพวกไส้กรอกต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถซื้อหามาจัดใส่จานเพื่อเสิร์ฟให้รับประทานได้ นะคะ bread and cheese นะคะ bread and cheese ก็คือขนมปังกับชีสนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่ามีของให้ทานค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีขนมหวานนะคะให้ทาน เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่า high tea โดยปกติทั่วไปเด็กอังกฤษตอนเย็นจะกิน high tea กันนะคะ แล้วก็ขึ้นนอนนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยทานดินเนอร์ แต่ก็แล้วแต่แต่ละบ้านส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำอาหารเย็นให้เด็กรับประทานตอนประมาณ 6 โมงนะคะ แล้วก็เข้าห้องนอนนะคะ ขึ้นไปสงบสติอารมณ์อ่านหนังสือนะคะ ก่อนที่คุณพ่อจะมาอ่านหนังสือให้ฟังและเข้านอน และคุณพ่อก็จะทำไมคะ ไปทานดินเนอร์หลังจากนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น afternoon tea ก็ประมาณบ่าย3ถึงบ่าย5ส่วน high tea นั้น ประมาณ5โมงถึง6โมงนะคะ ก็ท่านชอบอย่างไหนที่จะบริการหรือจะไปรับประทานก็เชิญได้นะคะ ปัจจุบันนี้ในโรงแรมทั่วไปก็ในกรุงเทพก็มีafternoon tea เสิร์ฟค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการผสมระหว่าง afternoon tea กับ high tea นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอ จบการแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง afternoon tea และ high tea ไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมาแนะนำดินเนอร์นะคะ ให้ท่านได้รับทราบถึง ลำดับในการรับประทานอาหารตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง